ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้ครับเรามีข้อมูลเกี่ยวกับฉากที่ถูกลบหรือ Deleted Scene สำหรับหนังเรื่อง Black Panther Wakanda Forever นะครับ ก่อนจะไปฟังรายละเอียดต่างๆ อัคระก็มีโปรโมชั่นดีๆ มาแนะนำครับ ซึ่งใครที่ชอบดูหนังแล้วก็ซีรีส์จากทาง Netflix เนี่ย และอยากดูแบบพรีเมียม อัคระแนะนำ Netflix Premium จากทีมงานของ เอ็น เอฟ Theater ซึ่งก็สามารถสมัครได้ในราคาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังและก็ซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง คอหนังอย่างเราไม่ควรพลาดครับ โดยเฉพาะซีรีส์ไทยเกาหลี รายการทีวีโชว์สารคดีแอนิเมะสุดมัน ก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มและก็ทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยประวัติการดูก็ไม่หาย มีแอดมินดูแลเราตลอดอายุการใช้งาน แล้วก็สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหารกับเพื่อนอีกแล้ว พิเศษเลยตอนนี้สำหรับคนที่บอกว่ามาจากช่อง Akara Channel นะครับ ลุ้นรับเงิน หนึ่งหมื่น บาททุกสิ้นเดือน หากใครสนใจสามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้เลยครับ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับทาง เอ็น เอฟ Theater นะครับ แน่นอนว่าในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ครับ หนังเรื่อง Black Panther Wakanda Forever จะลงสตรีมมิ่งที่ทาง Disney Plus ให้กับเราได้ชมอย่างเป็นทางการ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ชมหนังเรื่องนี้ที่โรงภาพยนตร์ ก็เตรียมตั้งตารอในวันที่ หนึ่ง นี้ได้เลยครับ อีกช่องทางหนึ่งนะฮะ มีการประกาศออกมาแล้วว่าหลังจากวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ไปอีก หก วันต่อมา นั่นก็คือวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ครับ ก็จะมีการวางจำหน่ายแผ่น Blu-ray แล้วก็แผ่น ซี ดี หนังในระดับความคมชัด โฟร์ เค ตามหลังมานั่นเองนะครับ ซึ่งก็ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดของแผ่น Blu-ray และก็แบบ โฟร์ เค Disc สำหรับคนที่จะซื้อสะสมเนี่ย ซึ่งฉาก Deleted Scene นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ช็อตด้วยกันครับ ซึ่งช็อตแรกเนี่ยชื่อว่า Outside The Scope ที่พูดถึงความขัดแย้งของ Okoye และก็เอโยรวมถึงเหล่าทหาร Dora Milaje และนอกจากนี้ครับเราจะได้เห็นการตัดสินใจครั้งสำคัญของตัวละครตัวใหม่อย่าง Aneka ด้วยครับ คลิปต่อมานะครับ ชื่อคลิปว่า The Upstairs Toilet เป็นการเล่าถึง เอเวอเรตต์ Ross ครับ ที่แฝงตัวเข้าไปยังสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติ เพื่อไปเปิดเผยข้อมูลอะไรบางอย่าง คลิปต่อมาครับ ชื่อว่า Daughter of the Border ครับ คลิปนี้เนี่ยก็พูดถึงหลังจากที่ Okoye โดนปลดจากทหารราชองครักษ์นะครับ แล้วเธอก็ได้ไปพูดคุยกับลุงของเธอ และหลังจากที่คุยกันเสร็จแล้วเนี่ย ก็ต้องทำให้ Okoye นั้นเผชิญกับทางเลือกใหม่ที่อาจจะน่ากลัวกว่าเดิมครับ คลิป Deleted Scene ต่อมาชื่อว่า Anytime Anywhere ซึ่งก็เป็นฉากที่ Shuri เนี่ยไปยังประเทศ Haiti โดยมี Okoye ไปเป็นเพื่อนด้วย ซึ่งอารมณ์ของฉากนั้นเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ทั้งสองคนแบ่งปันความรู้สึกที่ทั้งหวานอมขมกลืนร่วมกันนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีคลิปพิเศษจากผู้กำกับ Ryan Coogler เบื้องหลังต่างๆ รวมถึงการนำเสนอสารคดีที่เน้นไปที่การสร้างฉากการถ่ายทำไม่ว่าจะเป็นด้านของ Wakanda รวมถึงฉากของทาโลคานด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการพูดถึงการส่งต่อเรื่องราวของ Black Panther ต่อไปในอนาคต นอกจากนี้ครับก็ยังมีฉาก gag reel ฉากหลุดๆเปิ่นๆของนักแสดงต่างๆ มากมาย ในช่วงเวลาที่อยู่ในกองถ่ายนั่นเอง อีกเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ การจินตนาการเมืองสองเมืองระหว่าง Wakanda กับทาโลคานเนี่ยเราจะได้เห็นมุมมองของผู้กำกับ Ryan Coogler ซึ่งไรอันนอกจากจะเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้แล้ว เขาก็ยังเป็นผู้เขียนบทหลักร่วมกับคนอื่นๆนะครับ รวมทั้ง Hannah Beachler ครับ ผู้ที่ออกแบบฉากแล้วก็งานสร้างทั้งหมด แล้วก็อีกคนหนึ่งที่มีความสำคัญนั่นก็คือ Ruth Carter คนที่ออกแบบเครื่องแต่งกายของตัวละครต่างๆ ในหนังเรื่องนี้นะครับ อีกคลิปหนึ่งเนี่ยซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็พูดถึงวิวัฒนาการต่างๆ ของเรื่องราวของ Black Panther ผ่านหนังทั้งหมดที่ผ่านมา รวมถึงรายละเอียดตัวละครอย่าง Shuri Ramonda ลิลิวิลเลียม และก็คนอื่นๆ อีกมากมายนะครับ ซึ่งตัวละครที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย เป็นตัวละครที่มีความสำคัญต่อเรื่องราวใน Black Panther Wakanda Forever อย่างมากเลยทีเดียว และที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือ เราจะรู้ถึงมุมมองในอนาคต ว่าเราจะได้เห็นอะไรต่อไปของตัวละครที่เกิดขึ้นทั้งหมดในหนังเรื่องนี้ สรุปก็คือสำหรับใครครับที่อยากจะสะสมแผ่นหนัง ไม่ว่าจะเป็นแผ่น Blu-ray แผ่น โฟร์ เค UHD และก็แผ่น DVD นะครับ ซึ่งก็จะมีหน้าปกแตกต่างกันให้เราได้สะสม ใครเป็นแฟนหนังเรื่องนี้รวมถึงแฟน เอ็ม ซี ยู เนี่ย ก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ Walmart ครับ แน่นอนว่าเมื่อข่าวไวๆก่อนหน้านี้เนี่ย เราจะได้เห็น spin-off ของตัวละคร Okoye ที่จะออกมาในรูปแบบของซีรีส์ใน Disney Plus และที่ชัวร์ๆก็คือซีรีส์ Iron Heart ตัวละครลิลิวิลเลียม ที่เปิดตัวครั้งแรกในหนังเรื่องนี้นะครับ นอกจากนี้ครับ ทาง Marvel Studio ก็ได้มีโครงการที่อาจจะเล่าถึงเรื่องราวต้นกำเนิดของเมือง Wakanda แล้วก็มุมมองใหม่ๆที่เรายังไม่เคยเห็น ซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวของ Wakanda โดยเฉพาะเลยนะครับ ยังไงแล้วเนี่ยนอกจากวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่หนังเรื่องนี้จะสตรีมมิ่งที่ทาง Disney Plus เป็นครั้งแรกนะครับ วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ก็อย่าลืมไปหาซื้อแผ่น Blu-ray แผ่น โฟร์ เค UHD แล้วก็แผ่น DVD มาสะสมได้นั่นเอง ก่อนจบคลิปนี้ไปก็อย่าลืมโปรโมชั่นดีๆที่อัคระมาแนะนำนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะชม Netflix ราคาถูกเนี่ย อย่าลืมแอดไลน์ในการสมัครชม Netflix Premium กับทางทีมงาน เอ็น เอฟ Theater ที่อัคระแปะลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับใครที่มีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของ Black Panther Wakanda Forever ก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับ ถ้าอัคระพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไป ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรา พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณอย่างสุดซึ้งจากสมาชิกทุกท่านที่สนับสนุนช่อง Akara Channel นะครับ โดยเฉพาะสมาชิกล่าสุดอย่างคุณกรูไมคอนเผ่าพันธุ์อีเทอร์นอลนะครับ คุณอินเดดฟา คุณพิรนันท์ คุณรูไฟฟ์คุณก้ารบพิชิตพลาน คุณโจนักครินทร์ คุณชินจัง คุณอัตพลทอ ดับเบิลยู คุณดูรักแร้โอเค คุณชายันสองห้า ห้าสองศูนย์ คุณโชติกรทัพทิมลา คุณชานนท์ลิมาวรารัตน์ คุณป๋องแปง คุณดราก้อนทีเอช คุณฟรานเซสโกทอดเต๋า คุณมุมโซม คุณดรีมฟอเรนต์ คุณนัทอีทีครูแต้สอนกีตาร์ คุณณวันทรพระรางกูล คุณยังกำไมดีกิ คุณปุณทวีสิน คุณฟาดุลคาเด คุณไฟนอลซีซั่น และคุณปฏิพันธ์เกตพดุงครับ รวมถึงสมาชิกคนอื่นๆที่เคยสนับสนุนช่องของเราอีกด้วยนะครับ